สวัสดีครับวันนี้ผมมารีวิวอีกแล้วนะครับเห็น เจ้าซองนี้เพื่อนน้องนึกออกอยู่แล้วมันต้องเป็นซองปืนแน่นอน นะครับตัวนี้ผมเคยถ่ายรูปลงในกลุ่ม Facebook ไปแล้วนะครับว่ามีใครรู้จักยี่ห้อนี้ไหมนะครับยี่ห้อนี้นะครับ ยู เอ็ม ย่อมาจาก Uncle Mike นะครับก็ตัวนี้เป็น ซองปืนที่เป็น เอ่อ Multiple กัน หรือ Universal ประมาณนี้นะครับผมยังไม่แน่ใจที่เขาเรียกก็ประมาณนี้แหละมันใส่ได้ทุกยี่ห้อใส่ทุกทุกยี่ห้อเลยนะครับ สามารถใส่ได้ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับก็ลักษณะซองมันจะ อ่าสองข้างจะสมมาตรกันแล้วก็มีรูให้ใส่น็อตนะครับตัวฝั่งนี้ก็จะเป็นหูร้อยเข็มขัดนะครับสามารถปรับระดับได้สี่ สี่ระดับนะครับ ก็ขันแล้วก็ขยับเอาตามความชอบนะครับสูงต่ำนะครับซองนี้เป็นซองที่ใช้กับปืนประกอบกับไฟฉายนะครับซึ่งในตัวซองของมันเนี่ยในแพ็กเกจมันเนี่ยมันให้มาเนี่ย มันจะมีไฟฉายมาให้หนึ่งตัวนะครับ เอ่อ เอาลืมบอกไปตัวนี้เป็นซองที่ผมไม่ได้ซื้อเองนะครับเป็นซองที่เพื่อนที่อเมริกาส่งมาให้ใช้นะครับพอดีเขาไม่ได้ใช้ มัน ก็ส่งมาให้ ใช้เล่นๆนะครับก็ตัวนี้จะมีไฟฉายนะครับสกรีน ยู เอ็ม Uncle Mike นะครับ Made in China นะครับ ที่เท่าเท่าที่หาข้อมูลมาตัวนี้ไฟฉายตัวนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบลูเมนนะครับก็จะปุ่มเปิดปิดก็อยู่ด้านนี้ นะครับแล้วก็ใส่ถ่านด้านหลังถ่านผมไม่แน่ใจเบอร์อะไรน่าจะเป็น ซี อาร์ หนึ่งสองสาม นะครับ หรือไซส์ใกล้เคียงกันประมาณนั้นแหละนะครับใส่ในถ่านหนึ่งก้อนน่าจะเป็น ซี อาร์ หนึ่งสองสาม แหละตัวสั้นๆแบบนี้นะครับ ก็หมุนท้ายปิดเข้าไปนะครับตัวไฟฉายที่ ติดก็น่าจะติดกับตัว รางปกติทั่วไปนะครับแต่วันนี้ผมมีตัวในแบบคือตัว Glock สิบเก้า Gen ห้า นะครับเดี๋ยวลองใส่ให้ดู นะครับปืนผมเคลียร์แล้วนะครับเดี๋ยวเคลียร์อีกรอบหนึ่งนะครับ อ่ะครับผม ก็ ใส่เข้าไปนะครับก็ใส่ตามรางแล้วก็กดตัวหน้านะครับเพื่อให้ตัวล็อกมันลงไปแล้วก็เลื่อนเข้าไปนะครับใส่ให้ตรงล็อก ลักษณะก็จะประมาณนี้อาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ในความคิดผมนะเพราะตรงนี้มัน มันว่างๆไปเดี๋ยวขออนุญาตลด สไลด์ลง นะครับ ก็เป็นแบบนี้นะครับลักษณะ การจับโอเคมันก็ มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มือเราก็ไปเปิดไฟฉายก็จะลำบากนิดนึงแหละในความคิดผมนะ เออนิ้วชี้ก็ มันไม่ใช่จ้าที่เราที่เรากิบปืนอะ นิ้วโป้ง แต่ว่าถ้าใช้ผม ยังไม่ยังไม่ได้ลองใส่ถ่านเลยนะครับแต่ถ้าเกิดมันใส่ก็ผมคิดว่ามันน่าจะได้แค่โหมดเดียวก็คือเปิด เปิดกับปิดนั่นแหละ นะครับก็กดเปิดตึ๊ก แล้วก็ใช้แล้วก็ใช้ไปเลย นะครับก็คงไม่ได้แบบ อืมแตกต่างกับตัว เอ่อ Olight พี แอล ทู Valkyrie ที่ผม Valkyrie ที่ผมเคยใช้เนอะมันก็จะอยู่ลักษณะนี้สามารถกดเปิดไฟได้ทั้งซ้ายขวานะครับแต่ว่าตัวเนี้ยมันได้แค่อันเดียว นะครับ ก็มันทำมารองรับปืนหลายหลายหลายประเภทนะเนาะมันไม่ได้แบบเฉพาะรุ่น มันก็เลยมีช่องว่างอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ดูเนื้องานก็โอเคปกติธรรมดาทั่วไปถามเรียบร้อยไหมก็ ระดับหนึ่งนะครับไม่ได้ แบบ perfect อะไรมากมายก็หลอดเป็นน่าจะเป็น แอล อี ดี มั้งนะครับ ยังไม่เคยลองใส่ถ่านนะครับแต่ก็หน้าก็ ดูใสดีนะครับเงาดี โอเคก็ใส่เข้าไปนะครับตัวนี้ซองนี้เขามีคำเตือนไว้หนึ่งอันที่ปั๊มมากับซองเลยนะครับเขียนว่า do not use without light นะครับก็คือ ห้ามใช้ถ้าไม่มีไฟฉายตัวนี้นะครับเพราะว่า ซองตัวนี้นะครับ มันถูกล็อกด้วยไฟฉายนะครับ แล้วเหตุผลที่มันใช้ได้กับทุกยี่ห้อเห็นไหมครับ ช่องว่าง ค่อนข้างเยอะนะครับปืนที่จะอ้วนกว่านี้ก็ได้ถ้าเป็นก๊อก ยี่สิบเอ็ดก็ได้นะครับ เพราะ ยี่สิบเอ็ดมันจะอ้วนกว่านะครับเห็นไหมครับมันก็จะ เป็นแบบนี้ลักษณะอย่างนี้นะครับ เราใส่เข้าไปตัวก๊อกสิบเก้าเนี่ยถ้าดูจากทางด้านหน้านะครับ ดูทางด้านหน้านะครับ มันก็จะเหลือพื้นที่อยู่อีกนิดนึง นะครับก็มันน่าจะพอดีกับประมาณก๊อกสิบเจ็ดแหละถ้าถ้าถ้าเป็นรุ่นที่ยาวกว่านี้ก็จะเลยเลยซองออกมานะครับ ก็พื้นฐานทั่วไปก็จะเป็นแบบนี้ชักออกมาก็จะเป็น ดึงออกมาตรงๆเลยนะครับ มันก็จะมีรางที่ล็อกกับตัวไฟฉายอยู่ แค่นั้นเอง นะครับก็ใช้งานสนุกสนุกขำๆได้นะครับฝึกซ้อมได้ แต่ถ้าเป็น เ เจ้าหน้าที่นะครับผมไม่แนะนำให้ใช้ซองเลเวลหนึ่งแบบนี้นะครับเลเวลหนึ่งก็คือไม่มีตัวล็อกปลดล็อกอะไรนะครับเป็นซองที่เป็น friction lock หรือว่าปรับความแน่นบีบกับตัวปืนมันเองนะครับแล้วก็ดึงกันได้ตรงๆแนะนำให้ใช้ที่เป็นมีตัวปลดล็อกไม่ว่าจะเป็นนิ้วโป้งนิ้วกลางอะไรก็ ว่าไปนะครับอันนั้นจะป้องกันการแย่งได้ดีกว่าอันนี้อาจจะใช้แบบซ้อม สบายๆดึงขึ้นมาตรงๆอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ได้แต่ตัวนี้ผมเดี๋ยวไว้ ลองใช้งานดูนะครับตอนกลางคืนว่าไฟฉายจะ สว่างขนาดไหนเพราะว่ายังยังไม่แน่ใจเรื่องขนาดของถ่านนะครับแต่เดาว่าน่าจะเป็น CR หนึ่งสองสามยังไงเดี๋ยว คอยลองติดตาม ชมอีกทีละกันตัวนี้นะครับคลิปล็อก ที่ให้มาเป็นคลิปแบบล็อกเข็มขัดเนี่ยมันจะมีขนาด น่าจะใส่ได้ประมาณสามขนาดนะครับก็จะเป็น ล็อกนี้หนึ่งแล้วก็อันนี้ใส่ก็จะกดลงมานิดนึงถ้าใหญ่กว่านั้นก็จะได้แค่ระดับเท่ากับ รูของมันตรงนี้นะครับก็ใส่ตัวนี้ก็จะบีบเข็มขัดไว้หน่อยนึงก็จะแน่นๆนิดนึงนะครับ แต่ก็ไม่น่าจะหลุดละถ้าเกิดเราใส่ใส่กับตัวซองนี้ใช้ซ้อมก็ดึงออกมานะครับก็ใช้งานได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่ที่เพื่อนส่งมาให้ใช้นะครับไงก็ขอบคุณมากด้วย ฝากขอบคุณ น้องต้อมนะครับน้องต้อม จาก KMT Desert Training นะครับ เพจนี้เดี๋ยวผม เอาภาพเพจมาแปะให้นะครับ อ่าเป็น KMT Desert Training นะครับเป็นเพื่อนที่อเมริกาที่อยู่ รัฐเนวาดา ลาสเวกัสเนวาดานะครับส่งมาให้ ให้ลองใช้ดูก็เดี๋ยว ไงก็ฝากไปติดตามช่องของ เค เอ็ม ที เขาด้วยนะครับแล้วก็เพจเพจ Facebook ด้วยนะครับ ทีมนี้ก็มีกันสามคนสนุกสนุก ปืนสวยงามมากๆนะครับแล้วเดี๋ยวไว้ถ้ามีโอกาสนะครับผมจะลอง คุยกับทาง ทีมงานทางนู้นดูว่าเราจะมา phone in FaceTime อะไรคุยกันเกี่ยวกับเรื่องปืนเรื่องอะไรกับทางอเมริกากับไทยเนี่ยมันต่างกันยังไงบ้างอะไรอย่างนี้นะครับก็เดี๋ยวเราลอง ลองดูดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะครับก็สำหรับ คลิปซองปืนตัว Uncle Mike ตัวนี้นะครับก็ เดี๋ยวก็จบแต่เพียงเท่านี้เพราะไม่มีอะไรมากมันก็คือแค่ซองปืนกับไฟฉายนะครับ ชื่อเต็มๆของมันถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ Uncle Mike SPYROS System Holster หรือ Holster System ประมาณนี้นะครับ SPYROS เนี่ยแหละถ้าผมจำไม่ผิดนะครับตัวนี้นะครับไฟบวกไฟฉายหนึ่งร้อยห้าสิบลูเมนหนึ่งร้อยห้าสิบลูเมนผมก็ว่าน่าจะเพียงพอนะ เพราะว่า ถ้าในคลิปก่อนหน้านี้ถ้าเพื่อนๆได้ดูนะครับตัว Streamlight ที แอล อาร์ หก นะครับตัวนั้นแค่ร้อยลูเมนเองผม ลองกดเปิดดูแล้วเนี่ยแล้วผม <laughs> บังเอิญว่าหมุนหมุนไฟฉายมาแล้วมันส่องเข้าตาไปทีนี้ก็โอ้แสบตาอยู่นะ ก็ถ้าเป็นตัวนี้หนึ่งร้อยห้าสิบลูเมนก็สว่างกว่าอีกครึ่งนึงก็น่าจะเพียงพอต่อการใช้งานภายในบ้านอะไรอย่างนี้นะครับ กลางคืนสามารถส่อง ดู ในบ้านสบายๆ โอเคก็เดี๋ยวฝากกลุ่มพูดคุย Facebook นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้วก็เพจของทาง KMT Desert Training ไว้ด้วยนะครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับไงก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ